นี่มันคือคาเฟ่อะไรอ่ะ โห คาเฟ่ระเบิด ต้องเดินดีๆเนี่ย มีกลับปะเนี่ย หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเดินทางมาที่ปากเซ เพื่อมางานแต่งของเพื่อนสนิท ยื่นกุญแจรถมาให้นี่คืออะไรนะเนี่ย
กลับไปหาสาว
วันนี้มากินชาบูนะครับ เจอพนักงาน โห นี่ก็คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมเลยนะฮะ ในงานแต่งเนี่ยจัดเต็มมากเลยเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งในลังทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มเต็มๆแน่นๆเลยนะครับ สาวลาวในงานแต่งนะครับที่มาก็จะเป็นสาวโสดนะ ซึ่งก็มีสาวสวยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ใน EP นี้ผมก็เหลือเวลาท่องเที่ยวอยู่ที่ปากเซอีกประมาณ 2-3 วันครับทำการตามหาสาวลาวที่เราตามหาต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาของปากเซนะครับ สาวนี่นักกีฬาเทควันโดเลยไหนลองเตะโชว์หน่อยเลย ดูชื่อคล้ายกันเลยอะ
ชื่ออะไรครับ
จำจี้ ค่าก่อสร้างแพงไหมครับ
30 กว่าล้าน
โหเดินมาจากป่าเลยอะจะพาพี่ไปเที่ยวใช่ไหมเป็นนำเที่ยวหน่อย มีสลิงโหนข้ามภูเขา
แน่น
ข้ามน้ำตกใช่ไหมภูเขาลงไปเลยทุกคน อ๋อ zipline ก็คืออยู่ตรงนี้ มีอะไรอยากจะพูดไหม
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเลย นี่เรามางานแต่งของ เสี่ยป๊อปใจนิยมนะ แต่เรา มาเที่ยวอย่างเดียวเลย <laughs> ได้เจอเขาได้ที่งานแต่งอย่างเดียว
โทษทีว่าไม่ได้
นี่
take care เลยอะ
นะฮะ นี่คือเจ้าของงานแต่งที่เรามานะ สรุปต้นคลิปไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> ยุ่งๆกันอยู่ อันนี้บ้านเพิ่งสร้างเลยนะ เพิ่งสร้างกำลังเสร็จแล้ว วันนี้คุณพ่อของป๊อปใช่ไหมฮะ โอ้ตอนนั้นขอบคุณมากนะครับที่ให้ยืมเฟอร์รารี่ไปขับในคลิป คนดูเป็นล้านวิวเลย ที่นี่ค่าก่อสร้างแพงไหมครับ
ประมาณ 30 กว่าล้าน
30 กว่าล้านบาท อ๋อ อย่างนี้ประมาณเท่านี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬา ของปากเซนะครับ เดี๋ยวเราบอกว่าเราเป็นนักบอลเหมือนกัน โทรเล่นอย่างเดียว นี่โอ้โหกำลังแข่งบอลกันเลย นี่มีรถพยาบาลด้วยนะ รถพยาบาลมารอเลย สามสาวนี่นักกีฬาเทควันโดเลยไหนลองเตะโชว์หน่อยเลยขอแรงๆเลยนะแรงๆเลย
เดี๋ยวได้กล้อง
ดู ขอสัมภาษณ์เลยนะครับ โอ้โห มาสนามฟุตบอลมาทำอะไรครับ โอ้โหมาดูเพื่อนต้อง แต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มาเบิ่งแฟน
อ๋อมาดูแฟนเหรอแฟนเป็นนักฟุตบอล
ใช่แล้วจ้า
ชื่ออะไรนะครับ จีจี้เหรอโอ้ชื่อคล้ายกันเลยอะ
ชื่ออะไรครับ
จำจี้ ผู้บ่าวไทยนักฟุตบอลไทยอยากจะมาจีบนี่จีบได้ไหม ได้เหมือนกันด้วยทั้งที่มีแฟนแล้ว
ยัง
เมื่อคืนนี้นะครับงานแต่งก็ค่อนข้างหนักหน่วงอะ่ะ เป็นงานแต่งที่ after party นี่คือ EDM หนักหน่วงมากครับวันนี้ก็เลย ตื่นมาค่อนข้างสายนะฮะ ทุกคนจำ น้องเบบี้ที่เป็นพนักงานร้านชาบูที่เราไปกินเมื่อวานพาเที่ยวนะ
เลย
สัญญาแล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าวันนี้ว่างพอดีฮะ สามารถพาไปได้ โอ้ยอย่างนี้เราก็ เลยมารับเขานะโหเดินมาจากป่าเลยอะ สวัสดีครับผมออกมากับเพื่อนด้วยนี่น้องเบบี้ที่เราเจอเมื่อวานนี้นะฮะ จะพาพี่ไปเที่ยวใช่ไหม เป็นนำเที่ยวหน่อย
แค่นี้
สวัสดีครับผม
โดยดี
สวัสดีครับโอ้โหคู่กันเลยอะ ดูแบบเหมาะสมกันไหมเนี่ย ดูเหมาะสมกันเลยอะวันนี้จะมีแผนพาไปไหนบ้างฮะ
จะพาไป ปากซอง จะพาไปตาดฟ้านตาดฟ้านรีสอร์ทแล้วก็จะเป็นคาเฟ่เนาะ
ตาดก็คือน้ำตก
ใช่ใช่
ฟานก็คืออะไรสเตฟาน คือเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันเหรอครับ
ใช่
เบบี้กับชื่ออะไรนะ
จัน
จันชื่อคล้ายๆกับพี่เลยนะ ชื่อพี่ชื่ออังคาร
สวัสดีวันอังคาร
แล้วสรุปเบบี้นี่มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
จริงเหรอเคยมีแฟนเป็นคนไทยไหมครับ
ไม่
อยากลองไหมครับ คือเบบี้นี่ทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดูสงบนิ่งไปหมดเลยเสียงเขาแบบเสียงเล็กๆแล้วก็พูดช้า
เป็นคนใจเย็นนะคะ
ๆทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับจะได้มาถ่ายกับน้องเบบี้บ่อย
กด subscribe ด้วย
เดี๋ยวพาเบบี้ไปเที่ยวไทยดีกว่า เอาดีป่ะ เวอร์ชัน2เลยนะสาวลาวเวอร์ชัน2เลยป่ะ
ประวัติซ้ำรอยนะ ประวัติซ้ำรอยนะ
500,000ไลค์นะ ไปไทยนะเดี๋ยวไปทะเลเลยนะ
ค่ะ
พาไปยะลาเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยถึงที่ปากซ่องแล้วนะ
เป็นคาเฟ่ค่ะ
เฮ้ย นี่มันคือคาเฟ่อะไรอ่ะ โห แป๊บนึงนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โหทุกคนครับนี่คือ จับได้ปะเนี่ยโหลูกระเบิดหนามากอ่ะนี่จะเป็นร่องรอยสงครามหรือเปล่า โหแต่คาเฟ่นี่คือแบบ เป็นสไตล์บังเกอร์หลบภัยเลยนะ อะไรติปบ็อกเป็นกล่องกระสุนด้วย สาวลาว ผมเปลี่ยนชุดแล้วออร่าเลยอ่ะ กาแฟเมื่อกี้สั่งไป 4-5 แก้วอ่ะรวมแล้วแค่แสนกว่าเองถือว่าราคาโอเคมากเลยเนี่ยนี่แก้วหนึ่งปั่นก็45 บาท คือคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่ค่า maintenance กับ renovate ถูกมากเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ก็จะเป็นพวกเครื่องยนต์เจ็ตนะฮะต้องเดินดีๆเนี่ยมีกลับปะเนี่ยนี่เป็นปืนใหญ่นะมีลูกกระสุนปืนอยู่ด้วยนะคาเฟ่ระเบิดขนาดป้ายก็ยังทำมาจากระเบิดนะเนี่ย ชัดเจนนะครับว่ามาจากอเมริกา นี่ป้ายยังอยู่เลย ที่นี่มันคืออะไรนะมันเป็นโรงไฟฟ้าเก่า
เป็นโรงไฟฟ้าเก่าค่ะ
อ๋อปากช่องนี่คือเป็นเมืองที่โดนทิ้งระเบิดเหรอ
ใช่
อ๋อนี่คือประวัติของเมืองนี้
โดนระเบิด
แล้วอย่างคาเฟ่นี้มันเป็นแบบระเบิดจริงๆโดนจริงๆเลยเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยโดนจริงๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะของจริงนะ
ลูกกระสุนแท้ๆดั้งเดิมเลยนะเนี่ยถ้าตบๆแรงๆนี่ระเบิดไหม ทำไมอยู่ๆถึงโดนแบบทิ้งระเบิดโดนโจมตีอะ
เวียดนามนะเป็นอยู่ฝ่ายเดียวกันโดยสหรัฐอเมริกาเลยทิ้งระเบิดลงมาที่นี่
แสดงว่าเมืองนี้ก็ต้องระวังนะกับระเบิดอะไรในป่าเยอะป่ะ
เขาน่าจะดูแล้วค่ะว่ามีหรือไม่มี
อ๋อ น่าจะกู้ไปแล้ว
ใช่
กู้ธนาคารไหนกู้ธนาคารไหน ข้างบนระวังนะ มีชั้น2ด้วยเหรอ ระวังนะมันจะถล่มปะเนี่ย
โอ้เดี๋ยว ระดับ
สาวลาวเจก้า
น่ากลัว
โอ้ดูเด็กดิ มันไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่เลยนะ นี่ ที่นี่จะบอกว่าขับรถมาจากปากเซ 40 นาทีแต่ว่าอากาศเย็นเหมือนอยู่เวียดนามแล้วตอนเนี้ย เย็นมากอ่ะ
เย็นตลอดปากซองเย็นตลอด
จริงเหรอมันเป็นหุบเขาหรืออะไร
ใช่ เป็นเขตสูง
อ๋อเป็นพื้นที่สูงก็เลยอากาศแบบเย็นลงมาเลยนะตอนนี้รู้สึกได้ประมาณ25
ใช่
องศา 24 องศาเบบี้ทำให้คลิปนี้มีความเป็นสาวลาวสูงมากเลยอะ
ขี้ตั๋ว
ดูแบบเนิบๆดูแบบพูดช้าๆนะไปเรื่อยๆ
พูดไม่รู้เรื่อง
ป่ะจะไปไหนอะตัดฟานเหรอ ไกด์ของเราพาหลงแล้วนะ กลับรถวนไปวนมา 3-4 รอบเมารถเลยอะที่นี่กลับรถเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะในชีวิตเลยนี่รถทหารไหมเนี่ยโอ้โห ปืนใหญ่เหรออยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนเนี้ย อะไรนะ
บ้านรีสอร์ทค่ะ
ตาดฟานรีสอร์ทที่เขาแบบว่าดังๆใน TikTok ใช่ป่ะที่มันมี zipline มีสลิงโหนข้ามภูเขา
แม่นแม่
ข้ามน้ำตกใช่ไหม
หลักก็จะมีแบบโต๊ะอย่างเงี้ยนะ
อ๋อถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำออกมาได้ดีนะ ไม่เก่านะ นี่สบายดีนะครับตาดฟานที่ผมมานี่คือที่ท่องเที่ยวที่ดังที่สุดเลยคือน้ำตกตาดฟานซึ่งเป็นที่ที่ช่อง SPD โด1ได้มาถ่ายคลิปอยู่บนสลิง 24 ชั่วโมงครับและยูทูบเบอร์อีกหลายคนที่ถ่ายสลิงที่ประเทศลาวก็คือน้ำตกนี้นี่เองโอ้โหหุบเขาลงไปเลยทุกคน อ๋อ zipline ก็คืออยู่ตรงนี้ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวอะไรมันเสียงแบบวีดมากเลยอะเราวีดตลอดเวลาเลยนะ เดินลงไปได้เลยเหรอ
น่ากลัว
โอ้โห
ไม่กล้า <laughs>
ไม่พาเดินไปหน่อยเหรอ อันตรายหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นนะครับน้ำตกพอถึงข้างล่างปุ๊บมันกลายเป็นละอองหมดแล้วอะแล้วก็ฟุ้งไปทั่วเลยนะครับกลายเป็นเมฆไปแล้ว Stay overnight on the line ก็คือค้างคืนบน zipline พี่ $200 6,000 บาท Coffee นี่ 60 US ดอลลาร์ประมาณ 2,000 บาท วันนี้ที่เราไม่ได้ขึ้นสลิงเพราะว่าสลิงเนี่ยเขาปิดตอน 4 โมงเย็นนะครับเรามาถึงนี่ก็ 4 โมงนิดๆแล้ว มีอะไรที่อยากไปทำที่ไทยไหมหรือ อะไรที่ เห็นน่ะว่าอยากจะไปที่ไทยหรืออยากจะกินน่ะไปบ้าน
อยากขี่เจ็ตสกีแต่ก็กลัว
ต้องหา create ยังไม่เคยขี่เจ็ตสกีอ่ะ จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวนี่ มีนักกีฬาทีมชาติเจ็ตสกีนะ เขาบอกว่าให้ไปขี่อยู่ทุกคนกดติดตามมานะฮะ ดูว่าจะได้ไปไหม ขอล้านไลค์อะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกใน EP หน้านะ
ถามว่าฮอดก็บ่เจอ
เบบี้สาวลาวพามางานวัดนะครับผม
สามลูกสิบสามลูกสิบ
อะไร 3 ลูก 10,000 ก็คือโยนให้ได้3ลูกถึงจะได้นี้เหรอ
น่าจะหลายตัว
อ๋อต้องปาให้ถูกทุกลูกนะ
เล่นไหมอ่ะ
เอาสักตาปะเดี๋ยวดูฝีมือการปาของสาวลาวปากเซนะฮะ
ปลาไม่เป็นอ่ะ ปลาไม่แม่นนะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ เราจะอยู่ที่ปากเซแล้วไม่รู้จะได้กลับมาอีกหรือเปล่า แล้วน้องเมื่อวานที่พาเราเที่ยวเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ร้านชาบูนะวันนี้ทำงานปกติ เดี๋ยวมาหาเขากันเดี๋ยวเอาซื้อของมาฝาก เต็ม <laughs> เฮ้ยทุกคน ไม่อยู่ว่ะหาไม่เจอว่ะ เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วนี่ไง โอ้โหใส่ชุดทำงานมาเลยอ่ะ วันนี้ออกมาหาพี่เลยเนี่ยนี่มาเซอร์ไพรส์เลยนะ นี่ซื้อของมาฝากเลย
เยอะจังอ่ะ
เอามาฝากให้เพื่อนกิน เอามาฝากให้เพื่อนกินเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะกลับกรุงเทพแล้วนะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องบินที่อุบลละ
ขึ้นรถกี่โมง
อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันได้ปะ ก่อนกลับ โอเคเดี๋ยวเอาของไปฝากเพื่อนก่อนนะเฮ้ยทุกคนครับเฮ้ยเขาออกมากินข้าวกับเราได้ปะ ขอบคุณร้านไฮชาบูที่ปากเซด้วยนะที่ทำให้เราได้มีวันนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่าเพราะว่า ไม่รู้ว่าคอนเทนต์นี้จะมีคนดูเยอะหรือเปล่า อยากให้กลับมาไหม ซึ้งเลยอะ <laughs> จบทริปนี้วิดีโอนี้อยากจะ มีอะไรอยากจะพูดไหม
พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเลย นี่พี่มีของมาให้ด้วยนะ เป็นเพิ่งผลิตมาใหม่มีอยู่แค่2ตัว ต้นแบบไง หวังว่าวันหนึ่งจะได้ใส่เสื้อตัวนี้ถ่ายคลิปด้วยกันนะ ถามคนดูหน่อยว่าสวยไหม
หมายถึงเสื้อสวยไหมเสื้อสวยอยู่แล้วแต่คนไม่สวย
เฮ้ย เสียใจไหมครับพี่ดำจะกลับแล้ว ฮะ
ต้องกลับมาใหม่นะ
ฮะ
ต้องกลับมาใหม่นะ
แต่เราก็ยังเจอกันไม่นานเลย
กี่วันนะ
3 วันนะรวมวันนี้เจอกัน3 วัน
จะไปจริงๆแล้วเหรอ
ไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วกลับกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวทักหา เดี๋ยวรอดูคลิปใน YouTube นะว่าเป็นยังไง
เดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย เก็บเสื้อตัวนี้ไว้ด้วยนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าต้องได้เจอกันอีกแหละ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคนดูนะครับพูดจากใจจริงๆเลยคือการมาปากเซครั้งนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับเพราะว่าเป็นการมางานแต่งเพื่อนแล้วก็วางทริปมาแค่ 2-3 วันแต่การที่ผมได้เจอน้องเบบี้เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะกลับมาทำคลิปที่ลาวอีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่รู้นะครับเนื่องจากว่างานที่ประเทศไทยเนี่ยผมค่อนข้างเยอะมากขึ้นแล้วผมอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์คลิปออกไปเพื่อที่ให้น้องเขามั่นใจนะครับว่ามีคนอยากให้น้องเขามาเที่ยวไทยจริงๆและช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากให้ผมกลับมาไหม